รู้ไหม ปี สองห้าหกหก ธุรกิจอะไรกำลังจะรุ่ง อะไรกำลังจะร่วง อาชีพอะไรกำลังจะหายไป แล้วเราจะทำอะไรกันดีล่ะ ไม่ต้องพึ่งหมอดู ตามเอิ้นมาดูเลย สวัสดีค่ะพบกันใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น ปานระพี ในช่วงต้นปีแบบนี้เวลาที่เข้าปีใหม่หลายๆคนก็เข้าวัดทำบุญหรือว่าไปทำบุญตามที่ต่างๆนะคะ ส่วนใครที่สายมูก็มักจะไปเช็คดวงกันหน่อยว่าจะดีหรือไม่ดีกันในปี หกหก ซึ่งสำหรับชาว ไอที อย่างเรา เอิ้นมี สิบ ธุรกิจรุ่ง สิบ ธุรกิจร่วงมาบอกกันค่ะ รู้ไว้ก็จะได้เตรียมตัวกันได้ก่อนหรือว่าปรับตัวกันได้ก่อน อะไรจะรุ่งหรืออะไรไม่น่าจะรุ่งจะได้ไม่ต้องทำไงคะเป็นประจำของทุกปีเลยนะคะ ที่สถาบันยุทธศาสตร์การค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จะเผยผลสำรวจ สิบ อันดับธุรกิจรุ่ง และ สิบ อันดับธุรกิจร่วง งั้นเรามาเช็คกันหน่อยค่ะว่าทำอะไรน่าจะรุ่ง และทำอะไรน่าจะร่วงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าใครที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ก็จะได้เตรียมตัวกันได้ก่อนเลยนะคะ ขอเริ่มกันที่ สิบ อันดับธุรกิจรุ่งกันก่อนเริ่มจากอันดับท้ายก่อน ธุรกิจรุ่งอันดับที่ สิบ ปี หกหก ก็คือธุรกิจยานยนต์ ธุรกิจความเชื่อความศรัทธา และอันดับที่ เก้า ธุรกิจ e-sport ธุรกิจอาหารเสริม ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ อันดับที่ แปด ธุรกิจโลจิสติก เดลิเวอรี่ และอันดับที่ เจ็ด ธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรม ทัวร์ และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง อันดับที่ หก ธุรกิจประกันภัย ประกันชีวิต ธุรกิจบันเทิงยามค่ำคืน ผับบาร์คาราโอเกะ อันดับที่ ห้า ธุรกิจแพลตฟอร์ม ธุรกิจตัวกลางหรือตลาดกลางด้านอิเล็กทรอนิกส์ และอันดับที่ สี่ ก็คือธุรกิจทำคอนเทนต์ YouTuber รีวิวสินค้า อินฟลูเอนเซอร์ อะไรทั้งหลาย ขึ้นมาจากอันดับที่ เจ็ด ในปีก่อนหน้า ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สี่ แล้วนะคะ และอันดับที่ สาม ธุรกิจด้านฟินเทค และการชำระเงินผ่านระบบเทคโนโลยี อันดับที่ สอง ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ และก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ธุรกิจรุ่งในปี หกหก ก็คือการแพทย์และความสวยความงามค่ะ โอ้โห ครองอันดับหนึ่งต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี หกสี่ แล้วนะคะ และเมื่อมีรุ่งก็มีร่วง ใครที่กำลังคิดจะทำธุรกิจที่อยู่ใน สิบ อันดับดาวร่วงนี้ อาจจะลองคิดใหม่เปลี่ยนใจดูก็ได้นะคะ หรือใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเหล่านี้ อาจจะลองมองหาลู่ทางใหม่ๆ หรือไม่ก็ปรับตัวเพื่อที่จะพลิกจากร่วงให้กลายเป็นรุ่ง ขอเริ่มจากอันดับ สิบ ของธุรกิจดาวร่วงในปี หกหก ก่อนนะคะ ก็คือธุรกิจร้านโชห่วย และอันดับที่ เก้า โรงเรียนเอกชน อาจจะด้วยเพราะว่าอัตราการเกิดของคนลดต่ำลงด้วยนะคะ อันดับที่ แปด ของธุรกิจดาวร่วงปี หกหก ก็คือ ธุรกิจคริปโตค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะรุ่งสุดๆ แต่ตอนนี้ไม่รุ่งซะแล้ว ซึ่งในปี หกห้า ก็มีสัญญาณให้เห็นมากมายเลยนะคะ เช่นเมื่อกลางปี หกห้า โปรเจกต์ที่ได้รับความเชื่อถือจากนักลงทุนณขณะนั้นมาก อย่าง TerraChain ก็ล่มสลายลง ราคาเหรียญ Luna และ Stablecoin หนุนเครือข่ายอย่างเหรียญ ยู เอส ที ก็ร่วงลงอย่างแรงจนแทบจะเป็นศูนย์ และตอกย้ำดาวร่วงด้วยไตรมาสสุดท้ายของปี หกห้า เมื่อ เอฟ ที เอ็กซ์ แพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลอันดับสองของโลกล่มสลาย ทำให้ตลาดคริปโตร่วงหนักลงไปอีก อันดับที่ เจ็ด ธุรกิจเสื้อผ้าโหล และอันดับที่ หก ธุรกิจร้านถ่ายรูป อันดับที่ ห้า ธุรกิจเครื่องปั้นดินเผาและเซรามิก อันดับที่ สี่ ร้านขายหนังสือ อันดับที่ สาม ธุรกิจคนกลาง อันดับที่ สอง ธุรกิจโรงพิมพ์และการพิมพ์ เช่นหนังสือแผ่นพับ และอันดับที่ หนึ่ง ธุรกิจดาวร่วงของปี หกหก เคยอยู่ในอันดับที่ สาม ของปีก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้มาอยู่ที่ หนึ่ง แล้ว นั่นก็คือธุรกิจฟอกย้อมสื่อสิ่งพิมพ์และวารสารหนังสือพิมพ์ และนี่ก็คือ สิบ อันดับธุรกิจดาวรุ่งและดาวร่วงในปี หกหก ที่ถ้าหากว่าเรารู้ก่อนรีบปรับตัว เราก็จะรอดได้ทุกยุคทุกสมัยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ